เผ็ดไหม
เผ็ดออยทำไหมทำไหม
แต่สีน้ำมูกไหลเลยเนี่ย
สวัสดีครับ AP ครับ
สวัสดีค่ะ ปลายข้าวค่ะจาก PKAP คินนะคะ
วันนี้พี่ไปเข้าท้า AP มากินมาม่าเผ็ดเกาหลี
ใช่
แข่งกัน
ดูสิ
แข่งกัน
ว่า AP จะเผ็ดได้ขนาดไหน
เผ็ดมาก
ของพี่เผ็ดกว่า
ไหนโชว์
<laughs> AP สีน้อยมากค่ะ AP กำลังกินเผ็ดไม่ค่อยได้นะคะ
อันไหน มาม่าเผ็ดอันไหน
นี่
โอ้ยมาลมพัด หนูกินไม่ได้แน่ผมหนูต้องไปเดินกลับ
ตัดตรงไหน นี่ครับ
นี่นะคะ เป็นมาม่าเผ็ดเกาหลี
เดี๋ยวเราจะมากินกัน
ไม่ใช่มาม่าเผ็ดเกาหลีคูณสองนะคะ
ใช่
อันนี้เราเพิ่งถ่ายมาม่าเผ็ดเกาหลีจริง ๆ เคยกินมาตั้งนานแล้วแต่ว่าเพิ่งถ่าย
มาม่าเผ็ดเกาหลีคูณสอง
หนึ่ง
สองสาม
มาเริ่มกินกัน โอ๊ยตักไม่ขึ้น
เป็นไง เอพีเป็นไง หมดไหมเอพีไหนดูซิ
นิดเดียวเอง
อ่ะให้ดูก่อน นี่ของเอพีดูซิเอพีจะกินหมดไหมเผ็ดไหมลูก เผ็ดไหมคะเผ็ด
มากินต่อ
โอ้ยพอพอ
พอพอไม่ไหวก็พอ เอพีกี่ขวบครับ ห้าขวบ
ห้าขวบครึ่ง
ห้าขวบครึ่ง แสบท้องไหม ถ้าแสบท้องพอ
ยังไม่ได้แสบ
ใครท้าใคร พี่ไปข้าวท้าเอพี
อร่อย
อืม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 
หมดไหมหมดไหม
ไม่หมด
อือหือ อืมมาม่าคำน้ำคำ ไม่ไหวก็พอ
ไหวอยู่
ไหวอยู่ปากแดงเลย ระวังลูกเลอะอย่าไปป้ายหน้า เดี๋ยวแสบ
<sighs>
ต้องกินกับนมนะคะ สูตรของ plaikhaw ก็คือ
กินกับนม
กินมาม่าเผ็ดต้องกินกับนมนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่หาย แต่นี้ plaikhaw ไม่ได้หยิบนมมา
นมอะไรคะ
นมหนมโฮ
นมหนังโพ
นมจืด ช็อกโกแลต สตรอเบอรี่
นมจืด นมจืด นมจืดของพี่ปากข้านมจืดเอพีนมช็อกโกแลต
เดี๋ยวมาค่ะไปหยิบนมก่อน
ใช่
อืมเคยหยิบนมมาแล้วนะคะเอามากินกันต่อค่ะ
อย่าเพิ่งกิน จับนมก่อน
พี่ขยับเข้าไปครับ
ค่ะ
ไม่น่าใส่พริกเยอะเลย เอาใส่หมดเกือบหมดเนี่ย
แสบแสบข้างนอกปากอะพี่ปลาเขาแสบข้างนอกปากปะ
นิดหน่อย
ก็แสบนิดหน่อย
เป็นไง กินมาม่าเผ็ดเกาหลีกับนมแล้วเป็นไงบ้าง
ไม่ลอย
หายเผ็ดไหม พี่ไปเข้าหายเผ็ดเอพีหายเผ็ดไหม
อืม
เผ็ดแล้วกินนม
มัน
หาย หายหายข้างในปากแต่ข้างนอกยังไม่หาย
มันช่วยลด น้ำมูกไหล
ข้างนอกปากตรงไหน ริมฝีปาก อ๋อ อย่าไปป้ายลูกอย่าไปป้าย เดี๋ยวไปป้ายโดนผิวตรงอื่นแล้วแสบ
น้ำมูกไหล
ไป แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวขออย่าลืมกดขอให้กดไลค์กดแชร์ให้ยิมเป็นกำลังใจให้พีให้
ไลค์กดแชร์และอย่าลืมเป็นกำลังใจ
PKAP คิดด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
สรุปว่า พี่ไปข้าวท้า
อร่อย
AP สำเร็จไหมเนี่ย
ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จ AP กินไม่หมดใช่ไหม <laughs> ใช่แล้ว ถ้าทานไม่ไหวก็ พอหยุดแค่นี้ใช่ไหม อย่าทรมานร่างกายใช่ไหม โอเคไหม
พอพอแค่นี้ก็รู้
โอเค โอเค ต้องรู้จักอะไรคะพี่ไปข้าว
ตักพอ อย่าประมาท
อย่าประมาท เพราะว่าเดี๋ยวลำไส้จะ
แต่
แสบ เดี๋ยวจะท้องเสียด้วย เดี๋ยวจะแสบก้นด้วย ปวดท้องด้วย
น้ำมูกไหลอะ
อ่า ไม่คุ้มกันเลยใช่ไหม โอเค บ๊ายบาย
น้อยน้ำมูกไหล。